พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลแก่โรงพยาบาลชลบุรีและโรงพยาบาลบ้านบึงจำนวน สิบสาม เครื่อง เพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือราษฎรจังหวัดชลบุรีในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ห้องประชุมเฉลิมราชสมบัติชั้น เก้า ครับที่โรงพยาบาลชลบุรีนายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับวันนี้ท่านเป็นผู้แทนในการรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานเครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศอัตราการไหลสูงให้กับโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ประกอบไปด้วยโรงพยาบาลชลบุรี เจ็ด เครื่องนะครับโรงพยาบาลบ้านบึง หก เครื่องรวมทั้งสิ้นเนี่ยสิบสาม เครื่องด้วยกันเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับการพร่องออกซิเจนในระบบทางเดินหายใจที่อาจจะส่งผลให้เกิดอาการทรุดหนักและก็เสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้จึงที่จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มศักยภาพประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันเนี่ยนะครับจังหวัดชลบุรีมีผู้ป่วยติดเชื้อที่แสดงอาการเข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นจำนวนมากครับทั้งนี้คณะผู้บริหารคณะแพทย์พยาบาลและก็เจ้าหน้าที่บุคลากรของโรงพยาบาลก็ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้
และที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือจำนวนสิบเครื่องเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์การแพทย์เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาและเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มากขึ้นค่ะ โดยมีพลเรือตรีชลธรสุวรรณกิติผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลทำพิธีรับพระราชทานหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ จากนั้นนะคะพลเรือตรีชลธรสุวรรณกิติผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือพร้อมด้วยคณะผู้บริหารได้นำข้าราชการผู้ร่วมพิธีรับพระราชทานนะคะจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมอบอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจป้องกันเชื้อโรคหรือว่า Powerlet Air Purifier Aspirator นะคะจำนวนหกเครื่องด้วยกัน แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือค่ะเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาอย่างสูงสุดต่อไปค่ะ ปัจจุบันนะคะโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนมากค่ะด้วยที่ว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงสูงเนื่องจากเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มีนิคมอุตสาหกรรมการใช้แรงงานจำนวนมากขณะนี้ก็มีผู้ที่ได้รับการยืนยันติดเชื้อโควิดที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้งเคสเบาและหนักรวมกว่า ยี่สิบ รายค่ะแต่มีศักยภาพในการรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ถึง เจ็ดสิบ เตียงโดยอุปกรณ์การแพทย์ที่รับพระราชทานก็ถือว่าเป็นความสำคัญอย่างมากค่ะในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ทางด้านของจังหวัดเพชรบุรีครับนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ครับได้ร่วมรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์หน้ากากเฟสชิลด์ถุงมือปิดกั้นการรับเชื้อจากผู้ใจบุญที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีรวมถึงได้กล่าวแสดงความขอบคุณทุกภาคส่วนครับไปถึงจิตอาสาด้วยที่หลั่งไหลกันมาช่วยเหลือชาวจังหวัดเพชรบุรีจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ได้มอบสิ่งของอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีความสำคัญให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยไว้ใช้สู้กับโควิด สิบเก้า ซึ่งจะได้มอบให้กับแพทย์สนามและก็เจ้าหน้าที่ที่ใช้ในการดูแลผู้ป่วยซึ่งจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์เหล่านี้เพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
ทางด้านของนายฉัตรชัยทิมกระจ่างนะคะนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองศรีราชาค่ะพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลเมืองศรีราชานางสมพิษทิมกระจ่างพร้อมสมาชิกกลุ่มพลังสตรีศรีราชาก็ได้ร่วมมอบเข็มฉีดยานะคะจำนวนหนึ่งร้อยสามกล่องแล้วก็ถุงมือยางหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องค่ะให้กับทางโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาเพื่อนำไปใช้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ทางด้านโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชานะคะก็ได้มีการกล่าวขอบคุณทางนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาแล้วก็กลุ่มพลังสตรีศรีราชาเป็นอย่างมากค่ะที่ได้ร่วมสนับสนุนในการมอบเข็มฉีดวัคซีนแล้วก็ถุงมือยางที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยกำลังขาดแคลนนะคะหากท่านใดต้องการที่จะร่วมบริจาคก็สามารถนำมามอบได้ที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกันค่ะ
ที่อาคารสรรพวิทย์บริการมหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออกทางด้านของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริครับรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกพร้อมด้วยคณะผู้บริหารครับมีการส่งมอบกล่องปันน้ำใจสู่บุคลากรประเภทลูกจ้างชั่วคราวและก็ลูกจ้างเหมาบริการทั้งสี่วิทยาเขตครับรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองรายโดยการดำเนินการครับมีการจัดตั้งโครงการปันน้ำใจสู่บุคลากรเกิดขึ้นจากความห่วงใยบุคลากรประเภทลูกจ้างชั่วคราวและลูกจ้างเหมาบริการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนทุกข์ยากลำบากในการใช้ชีวิตประจำวัน ขณะนี้นะครับผู้บริหารก็มีความห่วงใยแล้วก็เอื้ออาทรต่อบุคลากรก็มีการส่งมอบกล่องปันน้ำใจซึ่งก็ประกอบไปด้วยข้าวสารอาหารแห้งของใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับเป็นการบรรเทาความทุกข์แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจร่วมกันในการฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
มาดูกันที่จังหวัดนครปฐมกันบ้างค่ะที่บริเวณอาคารอำนวยการโรงพยาบาลนครปฐมนะคะนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครปฐมค่ะก็รับมอบนะคะเตียงผู้ป่วยไฟฟ้าจำนวน เก้าสิบเจ็ด เตียงซึ่งกองทุนหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมค่ะโดยพระครูปลัดสิทธิวัฒน์แล้วก็คณะศิษย์ผู้ร่วมทำบุญเนี่ยได้มีการมอบเตียงผู้ป่วยไฟฟ้าพร้อมที่นอนแล้วก็เสาแขวนสายน้ำเกลือนะคะให้กับตึกศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลนครปฐมเพื่อทดแทนอุปกรณ์เดิมที่เสื่อมสภาพแล้วก็ชำรุดเนื่องจากโรงพยาบาลนครปฐมเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาด สองร้อยเจ็ดสิบ เตียงเปิดให้บริการมาเป็นระยะเวลากว่า หกสิบแปด ปีแล้วค่ะแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการดูแลผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้น จากการสำรวจตึกผู้ป่วยต่างๆนะคะพบว่ามีเตียงผู้ป่วยชำรุดเป็นจำนวนมากประกอบกับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยโรงพยาบาลนครปฐมได้รับงบประมาณในการก่อสร้างอาคารศูนย์โรคหัวใจเขตบริการสุขภาพที่ห้าปัจจุบันก็ได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะแล้วก็พร้อมเปิดให้บริการผู้ป่วยแต่ยังขาดอุปกรณ์ที่จำเป็นหลายรายการด้วยกันค่ะจึงได้รับการสนับสนุนเตียงผู้ป่วยไฟฟ้าจากกองทุนหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะคะอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมารวมครั้งนี้นะคะก็จำนวน สองร้อยแปด เตียงด้วยกันเป็นเงินทั้งสิ้น แปดล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงของการที่เราได้เห็นนะคะน้ำใจของพี่น้องประชาชนชาวไทยที่
ครับ อืม ใช่ครับ ครับ
ร่วมแสดงออกมานะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือคนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะก็ถือว่านี่แหละค่ะเป็นความน่ารักของของคนไทยเราถึงแม้จะเจอวิกฤตอะไรมากมายแต่ว่าเราก็ยังมีน้ำใจต่อเนื่องกันอย่างเต็มที่ค่ะ
อืม ครับใช่ครับ
มาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่จังหวัดสมุทรปราการกันบ้างนะคะก็ได้มีการแถลงค่ะสถานการณ์โควิด สิบเก้า พร้อมทั้งขอความร่วมมือนะคะให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันแล้วก็ยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคอย่างเคร่งครัดค่ะ นายวันชัยคงเกษมนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการก็เป็นประธานค่ะในการแถลงข่าวสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยข้อมูลนะคะจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการค่ะก็มีผู้ติดเชื้อกำลังรักษาตัวอยู่นะคะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง รายค่ะมีผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง รายแล้วก็ผลการดำเนินการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของจังหวัดสมุทรปราการนะคะมียอดผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยจำนวน แปดหมื่น หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า คนค่ะ แล้วก็ขณะนี้ประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการก็ได้มีการลงทะเบียนจองวัคซีนผ่านทุกช่องทางนะคะจำนวนทั้งสิ้น หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบเอ็ด คน ก็จะได้มีการรับวัคซีนนะคะในช่วงของเดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนสิงหาคมปีนี้นั่นเองค่ะ ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการก็ยังได้รับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะจากบริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานป้องกันแล้วก็แก้ไขการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งจังหวัดสมุทรปราการก็จะได้ส่งมอบนะคะให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ต่อไปค่ะ
ถ้าพูดถึงสถานท่องเที่ยวนะครับในภาคตะวันออกนะฮะโดยเฉพาะจังหวัดระยองนี่ก็ต้องนึกถึงเกาะเสม็ด
อ่าใช่แล้วค่ะ
เป็นสถานที่ที่สร้างรายได้นะครับเข้าประเทศค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยนะครับ
อืม ค่ะ
โดยวันนี้ครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับก็นำเจ้าหน้าที่เดินทางไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนบนเกาะเสม็ดจังหวัดระยองพร้อมนำเฮลิคอปเตอร์ส่งต่อผู้ป่วยนะครับในกรณีที่มีอาการไม่พึงประสงค์ย้ำครับว่าเป็นต้นแบบในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่พิเศษและในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งแรกของประเทศรวมทั้งระบบส่งต่อผู้ป่วยที่มีอาการข้างเคียงรุนแรงเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวครับ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะเสม็ดในพื้นที่ตำบลเพอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขวันนี้นะครับท่านเดินทางไปเป็นประธานในการเปิดการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนบนเกาะเสม็ด โดยมีกลุ่มเป้าหมายครับจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย คนพร้อมทั้งตรวจเยี่ยมจุดจอดเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เรือเร็วนะครับสำหรับลำเลียงผู้ป่วยที่มีอาการไม่พึงประสงค์หรือว่ามีอาการข้างเคียงที่รุนแรงหลังจากการฉีดนะครับ โดยกระทรวงสาธารณสุขและจังหวัดระยองครับก็มีการร่วมมือกันในการจัดฉีดวัคซีนในพื้นที่พิเศษที่เป็นเป้าหมายการท่องเที่ยวของจังหวัดโดยเฉพาะเกาะเสม็ดครับโดยในแต่ละปีเนี่ยมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาฉีดวัคซีนดังกล่าวแล้วก็จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการทำงานของเจ้าหน้าที่และนักท่องเที่ยวเพื่อให้ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาฟื้นตัวโดยเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งการฉีดวัคซีนในวันนี้เนี่ยก็เป็นต้นแบบของการนำร่องการฉีดวัคซีนที่เป็นพื้นที่พิเศษโดยเฉพาะที่ไม่ใช่ในสองกลุ่มก็คือผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและเจ็ดโรคเรื้อรังที่ลงทะเบียนไว้ซึ่งมีเป้าหมายที่จะฉีดให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งประชาชนชาวเกาะเสม็ดและแรงงานต่างด้าวด้วยรวมทั้งจะเป็นต้นแบบของการฉีดวัคซีนในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่แรกของประเทศนะครับ นอกจากนี้เนี่ยสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินและสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังนำเฮลิคอปเตอร์มารับส่งต่อผู้ป่วยในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการไม่พึงประสงค์อีกด้วยซึ่งก็จะเป็นต้นแบบของระบบการส่งต่อผู้ป่วยที่มีอาการข้างเคียงหลังจากการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ส่งโรงพยาบาลเช่นกันนะครับพร้อมกับมีเรือเร็ว standby เอาไว้เพื่อที่จะส่งต่อผู้ป่วยเช่นเดียวกันอีกด้วยครับ
ในส่วนของพื้นที่พิเศษ ในพื้นที่เกาะเสม็ดซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายของการท่องเที่ยวในจังหวัดระยอง ผมท่านผู้ว่าได้เล็งเห็นความสำคัญของเกาะเสม็ดเนื่องจากว่า ปีปีหนึ่งจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่นี่จำนวนมากนะครับถ้าเรากลับไปสู่สภาวะปกติเนี่ยถ้าเราทำความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยที่นี่ก็จะเริ่มต้นและฟื้นเร็วที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาฉีดวัคซีนเป็นต้นแบบของการนำร่อง group vaccination อันนี้แยกกันนะครับนี่ไม่ใช่สองกลุ่มที่ลงทะเบียนนะครับอันนี้เป็น group vaccination ซึ่งเราใช้วัคซีนมาฉีดให้กับคนที่นี่เป้าหมายต้องการฉีดให้คนบนเกาะให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ว่าจะเป็น แรงงานต่างด้าวด้วยนะครับหรือว่าเป็นคนไทยด้วย
มาครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะก็เดินทางไปยังสโมสร ไอ อาร์ พี ซี ตำบลบ้านแลงสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธ ตำบลมาบตาพุธอำเภอเมืองระยองนะครับที่นี่เป็นจุดฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า นะครับอีกหนึ่งจุดเพื่อที่จะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และก็บุคลากรทางการแพทย์ที่ดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับแรงงานในสถานประกอบการภาคอุตสาหกรรมในจังหวัดระยองนะครับ และที่บริเวณสนามฟุตบอลสวนศรีเมืองครับอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมการซ้อมแผนการลำเลียงผู้ป่วยที่มีอาการ ไม่พึงประสงค์นะครับซึ่งมีอาการข้างเคียงรุนแรงด้วยหลังมีการฉีดการต้านวัคซีนการต้านโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในพื้นที่เกาะเสม็ดโดยลำเลียงมาทางเฮลิคอปเตอร์จากเกาะเสม็ดลงจอดบริเวณสวนศรีเมืองนะครับเพื่อที่จะส่งตัวผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลระยอง ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ดังกล่าวเนี่ยสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินครับก็ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด นอกจากนี้เองก็ยังมีการส่งตัวผู้ป่วยโดยเรือเร็วอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะนอกจากในส่วนของคลัสเตอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแคมป์คนงานก็ดีตลาดสดก็ดีนะคะอีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องจับตามองแล้วก็ระมัดระวังนั่นก็คือเรือนจำนั่นเองค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะก็ได้มีการติดตามค่ะการบริหารจัดการผู้ติดเชื้อโควิด
ครับ ใช่ฮะ
สิบเก้า ในเรือนจำกลางจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ นายไมตรีไตรติลานันท์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราก็ร่วมประชุมติดตามความคืบหน้านะคะการบริหารจัดการผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเรือนจำกลางฉะเชิงเทราที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย คนค่ะหรือว่าประมาณร้อยละเจ็ดสิบนะคะก็คือรวมทั้งผู้คุมแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยคนติดเชื้อนะสี่คนค่ะ ทางด้านของนางสาวสมสกุลอัลเฟรดนะคะผู้บัญชาการเรือนจำกลางฉะเชิงเทราก็ได้กล่าวถึงแนวทางการป้องกันว่าณปัจจุบันค่ะทางเรือนจำอนุญาตให้ญาติผู้ต้องขังเนี่ยเยี่ยมทางโทรศัพท์นะคะหากมีผู้ต้องขังใหม่ก็จะส่งไปเรือนจำกลางชลบุรีผู้ติดเชื้อจะถูกส่งโรงพยาบาลสนามภายในเรือนจำแล้วก็หากมีอาการหนักนะคะก็จะส่งไปยังโรงพยาบาลพุทธโสธรค่ะซึ่งก็มีอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ด รายด้วยกันแล้วก็ยังกันพื้นที่สำหรับโซนบริสุทธิ์ไว้รองรับผู้ต้องขังที่ไม่ติดเชื้อ สำหรับเจ้าหน้าที่เรือนจำส่วนใหญ่นะคะก็ฉีดวัคซีนเกือบหมดแล้วค่ะ ส่วนผู้ต้องขังที่พ้นโทษนะคะสามารถลงทะเบียนรับฉีดวัคซีนได้เหมือนประชาชนทั่วไปถืออยู่ในประเภทเจ็ดกลุ่มเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทางด้านของนายแพทย์กสิวัฒน์ศรีประดิษฐ์นะคะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้กล่าวว่าคลัสเตอร์ในเรือนจำกลางฉะเชิงเทราแม้จะเป็นกลุ่มใหญ่แต่เนื่องจากเป็นกลุ่มปิดค่ะที่สามารถบริหารจัดการได้ทั้งภายในเรือนจำแล้วก็ระบบการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพุทธโสธรโดยผู้ต้องขังที่ติดเชื้อนะคะยังไม่มีผู้ใดที่ต้องสวมท่อช่วยหายใจโดยภาพรวมของเรือนจำเนี่ยยังสามารถบริหารจัดการได้ค่ะ
ทางด้านเมืองพัทยาครับก็พร้อมจัดซื้อวัคซีนให้กับชาวเมืองพัทยาตามที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้ออกประกาศเรื่องแนวทางบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับมีการปลดล็อกอำนาจในการจัดหาวัคซีนให้แก่โรงพยาบาลเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถที่จะจัดหาซื้อวัคซีนได้ โดยนายสนธยาคุณปลื้มครับนายกเมืองพัทยาบอกว่าทางเมืองพัทยาเองเนี่ยตอนนี้ก็จะมีการจัดหาวัคซีนนะครับโดยมีการประสานงานกับส่วนกลางในการให้วัคซีนในแต่ละพื้นที่มีการจัดสรรวัคซีนจำนวนเท่าไหร่ซึ่งยังอยู่ในแผนงานของทางรัฐบาลอยู่ในขณะนี้ ส่วนที่มีการเปิดให้ดำเนินการได้นะครับเมืองพัทยาเองก็มีความพร้อมที่จะดำเนินการอยู่ซึ่งจะขึ้นอยู่กับภาครัฐด้วยว่าจะไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับ
มากันที่ห้องศูนย์วัคซีนนะคะจังหวัดนครปฐมศาลากลางจังหวัดนครปฐมค่ะก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่นะคะจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องมาบริการตอบคำถามทุกข้อสงสัยทางโทรศัพท์นะคะเกี่ยวกับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า การลงทะเบียนรับวัคซีนแล้วก็แจ้งนัดหมายนะคะวันเวลาสถานที่ที่ฉีดวัคซีนรวมถึงรับทราบปัญหาอุปสรรคเพื่อที่จะเป็นการหาแนวทางแก้ไขนะคะให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ โดยในวันนี้นะคะนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมก็ได้มาให้กำลังใจแล้วก็ข้อแนะนำนะคะแก่เจ้าหน้าที่ที่ให้บริการประชาชนสำหรับศูนย์วัคซีนจังหวัดนครปฐมก็จะเปิดให้บริการสิบคู่สายด้วยกันค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์ สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด สามนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับโทรศัพท์ให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะหากมีกรณีฉุกเฉินสามารถติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม สอง ห้า เจ็ด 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับจังหวัดนครปฐมเองก็ได้รับการจัดสรรวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในรอบแรกซึ่งก็เป็นการฉีดเข็มที่หนึ่งนะคะจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันยี่สิบ โดสด้วยกันเป็นวัคซีนจากแอสตราเซเนกาจำนวน เจ็ดพันห้าร้อย โดสนะคะแล้วก็วัคซีนจากซิโนแวคจำนวน สี่พันห้าร้อยยี่สิบ โดสค่ะ โดยทางจังหวัดนะคะก็จะได้มีการจัดลำดับการจองแล้วก็จะแจ้งนัดหมายวันเวลาฉีดเมื่อได้รับการจัดสรรวัคซีนต่อไปนั่นเองค่ะ
ไปทางด้านของคณะกรรมการควบคุมโรคของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับตอนนี้ก็มีการสั่งปิดแคมป์คนงานก่อสร้าง ยี่สิบแปด วันนะครับพร้อมใช้พื้นที่ภายในแคมป์เป็นที่ดูแลผู้ติดเชื้อและผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเบื้องต้นครับก็เร่งทำรั้วลวดลวดหีบเพลงนะครับเพื่อที่จะปิดกั้นรอบพื้นที่เข้าออกครับ นายภานุแย้มศรีครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็แถลงถึงแนวทางในการควบคุมพื้นที่แคมป์คนงานก่อสร้างนะครับในพื้นที่ตำบลคลองสวนพลูหลังตรวจเชิงรุกครับคนงานก่อสร้างห้างสรรพสินค้าซึ่งก็มีคนงานทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คนนะครับมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ในนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นชาวไทยเนี่ยสามสิบหก คนนะครับต่างด้าวเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รายซึ่งผลจากการตรวจนะครับไม่แน่ชัดจำนวน สี่สิบเอ็ด รายรวมทั้งมีการตรวจเชิงรุกผู้ค้ารถเร่อีกจำนวน สามสิบสี่ คนนะครับ ที่ประชุมของคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับมีการกำหนด สี่ มาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดรวมทั้งปิดกั้นห้ามเข้าออกสถานแคมป์คนงานอีก ยี่สิบแปด วันครับ โดยจะให้ทางบริษัทเนี่ยสนับสนุนในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคตลอดระยะเวลากักตัวจนครบ ยี่สิบแปด วัน นอกจากนี้เองพาณิชย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะดำเนินการติดตามผู้ค้ารถเร่ทั้งหมดเข้าระบบการกักตัวและสั่งปิดตลาดนัดที่อยู่บริเวณโดยรอบพร้อมๆกันนะครับซึ่งก็ยังพบว่ามีอีก เก้า บริษัทที่มาร่วมก่อสร้างห้างสรรพสินค้านี้โดยได้ดำเนินการตรวจเชิงรุกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วอย่างไรก็ตามนะครับทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองจะดำเนินการทุกมาตรการนะครับเพื่อที่จะร่วมกันป้องกันและก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในแคมป์คนงานให้อยู่ในวงจำกัดและไม่แพร่ระบาดไปในวงกว้าง
ส่วนที่จังหวัดชลบุรีนะคะนายสุชาติชมกลิ่นค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็เปิดเผยนะคะว่าการจัดสรรวัคซีนให้กับผู้ประกันตนมีเป้าหมายนะคะนำวัคซีนเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยล้านโดสค่ะช่วงนี้ก็ได้มีการนำเข้ามาแล้วนะคะ หกถึงเจ็ด ล้านโดสเพื่อมาแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนภายในประเทศ ส่วนทางด้านของกระทรวงแรงงานค่ะก็ได้มีการวางแผนนะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยจะฉีดวัคซีนค่ะให้กับผู้ประกันตนทั้งหมดนะคะ สี่สิบห้า จุดด้วยกันแล้วก็ได้ขอวัคซีนไปทั้งหมดนะคะ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสได้รับการจัดสรรมาแล้วค่ะ หนึ่ง ล้านโดสค่ะโดยจะฉีดวันละ ห้าหมื่น โดสใช้เวลา ยี่สิบ วันด้วยกันและก็ได้ขอล็อตต่อไปอีก สี่จุดห้า ล้านโดสเพื่อฉีดในพื้นที่กรุงเทพเนี่ย หนึ่งจุดห้า ล้านโดสที่เหลืออีก สาม ล้านโดสค่ะก็จะนำมาฉีดในจังหวัดพื้นที่ อี อี ซี ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับคุณสรายุทธแก้วกุลปรีชาครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราครับท่านก็เป็นประธานประชุมคณะกรรมการศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนด้านอาชีพของกระทรวงแรงงานประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเพื่อที่จะร่วมกันพิจารณาแล้วก็ถึงแผนงานด้วยโครงการงบประมาณดำเนินกิจกรรมพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานจำนวนหกโครงการนะครับประกอบไปด้วยโครงการทำกระเป๋าหนังแท้สามโครงการนะครับที่ตำบลท่าพลับอำเภอบ้านโพ ตำบลเมืองเก่าอำเภอพนมสารคามอำเภอบางขวัญอำเภอเมืองนะครับตำบลบางขวัญนะแล้วก็โครงการทำผ้ามัดย้อมสองโครงการด้วยกันอยู่ที่ตำบลหมอนทองและตำบลบึงน้ำรักอำเภอบางน้ำเปรี้ยวแล้วก็โครงการประกอบอาหารไทยตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงนะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ย สามแสนเจ็ดพัน บาทครับ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะไม่เพียงแต่ว่าสร้างผลกระทบให้กับหลายๆอาชีพค่ะแน่นอนค่ะอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอาชีพที่สำคัญเนี่ยก็คืออาชีพของการเป็นคุณครูนั่นเองค่ะเพราะว่าบางทีก็ต้องมีการสอนออนไลน์แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองเนาะก็อาจจะเป็นห่วงว่าจะมีปัญหาหรือมีผลกระทบยังไงบ้างนะคะทางด้านของท่านผู้อำนวยการค่ะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรีนะคะก็ออกมาให้กำลังใจครูผู้สอนออนไลน์ค่ะที่โรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรีค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ อ่าใช่ ครับ
นายวิทยายางสุดนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาค่ะพร้อมคณะก็ได้มีการลงพื้นที่นะคะตรวจเยี่ยมให้กำลังใจครูโรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรีในการสอนออนไลน์ค่ะช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้มีการเปิดสอนออนไลน์นะคะมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้โดยมีนางพิมพ์ชวีจิตบรรพตผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็คณะครูให้การต้อนรับค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนเองก็ได้มีการผสมผสานนะคะจัดการเรียนรู้เนี่ยแบ่งออกเป็น สาม รูปแบบด้วยกันก็ประกอบด้วยแบบที่ หนึ่ง on demand ค่ะก็คือเรียนโดยใช้สื่อวิดีโอ แล้วก็ สอง คือออนไลน์ค่ะเรียนผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Google นะคะแล้วก็ Zoom ค่ะแล้วก็แบบที่ สาม ค่ะ on hand นะคะเรียนโดยใช้หนังสือเรียนแบบฝึกหัดแล้วก็ใบงานนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะทางด้านของท่านผอ.สพป.สิงห์บุรีก็ได้เยี่ยมชมการสอนออนไลน์ของคณะครูแล้วก็ได้พูดคุยกับเด็กนักเรียนผ่านระบบออนไลน์ด้วยแล้วก็ยังฝากให้นักเรียนนะคะตั้งใจเรียนแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมมาโรงเรียนในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้พร้อมให้กำลังใจคณะครูผู้ปฏิบัติหน้าที่สอนออนไลน์ด้วยในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะแล้วก็กำชับค่ะให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของจังหวัดสิงห์บุรีอย่างเคร่งครัดพร้อมให้เตรียมความพร้อมการเปิดเรียนแบบเว้นระยะห่างทางสังคมอีกด้วยค่ะ
อ่าตอนนี้คุณครูก็ปรับกันไปนะฮะได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆเยอะแยะมากมาย
อืม ใช่ ก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วกันจะได้ทำให้เราเนี่ยได้มีการฝึกปรือแล้วก็สามารถที่จะมีมุมมองในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาบวกกับการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
อืม ใช่ฮะ ใช่แล้วนะครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งครับตอนนี้ที่ต้องบอกว่าท่ามกลางโควิด
อืม
สิบเก้า ที่หลายคนเป็นห่วงแล้วก็ค่อนข้างกังวลใจอยู่แล้วแต่อีกสิ่งหนึ่งครับหลายคนก็สถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงครับก็คือสถานการณ์ของโลหิตสำรองครับตอนนี้เนี่ยในทุกๆโรงพยาบาลของประเทศอยู่ในขั้นของวิกฤตนะครับโดยทางด้านเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาทครับก็ออกหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคโลหิตนะครับที่อำเภอสรรคบุรีหวังที่จะลดความกังวลในการบริจาคโลหิตนอกโรงพยาบาลที่เป็นพื้นที่เสี่ยงครับ
ค่ะ อืม
ทางด้านของคุณจุลาภรณ์สิริเวชครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดครับก็ร่วมร่วมกับภาคบริการโลหิตที่แปดนครสวรรค์และโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทร ออกหน่วยเคลื่อนที่ครับรับบริจาคโลหิตที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทโดยมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบห้ารายนะครับได้โลหิตเนี่ย หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี มีผู้บริจาคดวงตาสิบรายครับบริจาคร่างกายสิบเอ็ดรายและบริจาคอวัยวะห้ารายซึ่งปริมาณโลหิตที่ได้ก็จะนำส่งต่อไปยังโรงพยาบาลในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดชัยนาทเพื่อที่จะใช้ให้กับผู้ป่วยต่อไปนะครับซึ่งยังคงเป็นปริมาณสำรองที่มีจำกัดด้วยนะฮะ
นะคะก็เรื่องนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยแล้วกันนะคะใครที่สามารถมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะคะแล้วก็ภาวะร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยก็ร่วมบริจาคโลหิตกันได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั่วประเทศเลยทีเดียวสามารถที่จะ
ครับ แข็งแรง ครับ ใช่ฮะ
walk in ไปที่โรงพยาบาลได้ด้วยแล้วก็เน้นย้ำนะคะว่าทุกโรงพยาบาลค่ะยังมีมาตรการที่ป้องกันปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะสำหรับผู้ที่ไปบริจาคโลหิตฝากตรงนี้ด้วยค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามสนามข่าวท้องถิ่นกันต่อค่ะ